สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่อง สูตรคำนวณหวยรัฐบาลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับ ในงวดนี้ผมก็นำสูตรปักหลัก หลักสิบบนนะครับ มาฝากให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็มีสูตรเด่นหลักสิบบนห้าตัวนะครับ ที่ผมนำมาฝากสมาชิกนะครับ ก็ตามที่เห็นในหน้าจอเลยนะครับ เป็นสูตรปักหลักสิบบน ห้าตัวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร A นะครับ เป็นสูตร A ก็คือจะมีสองสูตรมาจับชนกันนะครับ ก็มีสถิติที่ผมทำให้ดูทั้งหมดนะครับ สามสิบสี่ งวดนะครับ สามสิบสี่ งวดนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ ศูนย์ หก สองตัวล่างออก ห้า แปด ตรงนี้นะครับ ก็คือสถิติที่ออกมาก็คือดูตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผมเลื่อนให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการคิดสูตรด้วยนะครับว่า เราจะมีวิธีการคิดสูตรแบบไหนนะครับ ตามที่ผมนำมาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ ชอบเล่น หวยกันนะครับ ทั้งหมด สามสิบสี่ งวดนะครับ ที่ผมนำ ทำสถิติมาฝากนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการคิดกันเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร A นะครับ สูตรแรกนะ สูตรละห้าตัวนะครับ วิธีคิดสูตรก็คือดูตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผม ให้ดูนี้นะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ วิธีก็คือเราต้องตั้งก่อนนะครับ ที่ตรงลูกศรชี้ก็คือตั้งหลัก เอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างนะครับ หมื่นบวก หมื่นบวกหลักหน่วยล่างคือตัวไหนนะครับ ก็คือ ผมทำให้ดูก็คือเป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ไปหาสถิติวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก็ หมื่นบวกหลักหน่วยล่างก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย ก็คือหนึ่งนะครับหมื่น หน่วยล่างก็คือเจ็ดตรงนี้นะครับ ก็เจ็ดบวกหนึ่งก็คือได้แปดนะครับ แปดก็คือลงแปดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เราจะใช้หน่วยล่างบวกสิบที่หนึ่งนะครับ หน่วยล่างบวกสิบที่หนึ่งคือตัวไหนนะครับ หน่วยล่างก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ด สิบที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับเลขศูนย์ตรงนี้นะนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับเราก็ลงเจ็ดไปนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ล่างฝั่งซ้ายนะครับล่างฝั่งซ้าย เลขสองก็คือเราจะใช้สิบที่สองบวกหน่วยที่สอง สิบที่สองคือตัวไหนนะครับหน่วยที่สองก็คือ ตัวนี้นะครับ สิบที่สองบวกหน่วยที่สอง ก็คือเราใช้ตัวนี้นะครับสี่บวกแปดนะครับ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองนะครับสิบสองนะ เราก็ ไม่ต้องเอาตัวทดนะครับเอาสองมาลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมฝากให้กับสมาชิกนำไปแกะนะครับ นำไปแกะดูว่า ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ตัวไหนมาบวกกันนะครับ ว่าจะได้ เลขที่ผม ทำสถิติที่เข้าแบบนี้มาให้ดูนะครับ ก็คือสูตรนี้ผมนำมาฝากให้กับสมาชิกนำไปแกะ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะนะ วิธีการคิดก็คือ ก็มีอ่าตรงนี้ครับก็คือเราต้องเอา เลขพวกนี้ครับมาบวกกันนะครับ ให้ถูกต้องนะ เนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งสองสามสี่เนี่ยตัวล่างเนี่ยนะครับ มา บวกกันตรงนี้นะครับว่า เอาเลขไหนมาบวกกันจะได้ เลขที่บวกกันออกมาแล้ว นะครับได้สถิติที่ผมให้นะครับ ก็คือถ้าเราหาถูกต้องแล้วก็คือเรานำมา บวกเลขคงที่ก็คือได้ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับเราก็จะได้สถิติที่ ที่ออกมาตามที่ผมให้ดูนี้เลยนะครับ ก็สูตรนี้เข้ามาทั้งหมดสามสิบสี่งวดนะครับนะ ก็ฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับนำไปแกะดูกันนะครับ หรือว่าใครนะครับเนี่ยหรือว่าใครที่อยากจะ แกะสูตรไม่ได้แกะสูตรไม่เป็นนะครับหรือว่าต้องการสูตรไปใช้เองนะครับก็ ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ของผมก็ได้นะครับ จี ที เอส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แต่สูตรนี้ก็ สำหรับใครที่แกะได้ก็ เอาไปใช้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ นะครับแล้วก็แกะไม่ได้แกะไม่เป็นก็ อยากจะ นำไปใช้เองก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมได้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ จี ที เอส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ตามนี้เลยนะครับสูตร B นะครับสูตร A นะครับ เดี๋ยวตามกันต่อสูตร B นะครับที่ผมจะ มาลงให้ก็คือสูตรที่สองนะครับมาชนกันนะครับ เราก็จะได้เลขน้อยชุดนะครับสำหรับใครที่อยากได้ เลขเด่นๆนะครับปักหลักในงวดที่จะถึงนี้วันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับเอาไปเล่นก็ ลองดูนะครับ ลองแกะดูนะครับสำหรับใครที่เก่งๆมีหลายคนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน สูตร B นะครับ ก็คือสูตรที่สองนะครับ สวัสดีครับ